สิบเบทสวดพระเทกรัตตะคาถาอาตีิตังนานวาคะเมยยะนาปฏิกังเขานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทาตีตามปาหีนันตังอัปตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธามังตะทัตทัตวิปัสสติสังหิรังสังขุป,ปังตังวิธามานุปะโรหเยก็บุคคนใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่นไม่คอนแขรนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปุกปรงเถิดอัจเชวกิจาจมาตปังโกชัญญะมรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสังคารันเตนามหาเสนนามาจุนา เพราะว่าความผัดเพียนกับมัุราชผู้มีเสยะผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตถามะตันทิทงังตางเวพัะเทกรัตโตติสั้นตัวจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีนังเจริญด้วการชนนี้แหล 18บทสวดพินณะปัจเวคคณปาทะชาราธรรมโมมหิชารังอนาตีตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะาล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณนาธรรมโมมหิมารณนาอนาตีตัว เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่งพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกโกมหิกรรมาทายาโทกรมโยโนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสามีการนยานางวา่ปปปาปปักกงวา่าตัสาทายาโทภวิสามีเราทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอภิเหพินห้างปัจเจเวกิตพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอด๑๙บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขาปัตตาจจนิทุกขาพยาปัตตาจจนิพยาโสขปัตตาจจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปะทางปุญญาัมปะทางสัพเทวานุโมทันตุสาพสัมปฏิสิทธิยา านังทาทันตูสัทธายาซิรังรักขันตูสัพพทาภาวนาพิรตาหนตูขันชันตูเทวตทาคตาสัพเพพุทธาพราป,ปรตาปัจเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจเตเชนะรักขั้งพันธามิสัพพโซ่ยี่สบทสวดเทวตาปฏิธานาคาถาอันธรรมยังปฏิธานาคาถาอโยภาณามเซ ยาเทวตาสันติวิหาระวาเินีทูเปฆะเรโพธิฆะเรตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนัพวันตุปุชิตาโสทิงกะรณเตถาวิหารมันตะเร เทราจามัชานาการเจเพฆวะสารามิกาทานาปติอุปาสการามาจะเทสะนิฆามาจะอิสราสัพพานาปุตสุขิตาปวันตุเตสารผู้ชายเบิจะอันสัสมบวรสังเสตจชาตาอัตตวุปปาติกาหนึยานิกังธรรมบาลังปฏิจทเตสเพปิทุกัสสะกรณ์ตุสังไยังทาตุจิรังสตังธรรมังสัตธรรม ธรรมัทาราจะปุคาราสังโฆโหตุสัมมาโควะอธัธยาจจะอิตายาจอะามเหรักตุสัทธรมโมสพเพภปิภธรรมจาริโนวุฒิิงสัมปาปุนยามะธรรมเอมอริยปาปเวทิเตย,ยี่บดทสวดสัพพปฏิทานาคาถาอั้นธรรมยังปฏิทานาคาทาโย,าาาายพันนามเส ปุญญาสิทธานิกตาสายานญยานิกตานนเมเตสัญจาพาคิโนโหนโตสตานันนันตาประมานกายเยปิยาคุนวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทะโยติท่าเมชาปยาติท่าวาอันเยมัชตะเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตมภูมาจตุโยนิกาปัจเจกจัตุโวการาสังสารันตาปวาวพรเวยาตังเยปติธานะเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนาปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินนานาปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตตาสัทธาหุ่นตัวอเวราสุขจิวิโนเขมะปะทันจับปะปงตัเตส่าซาสิจตังสุภา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเพื่อชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญข,ของข้าพเจ้าแล้ว สัตว์เหล่านั้นจึงอนุโมทนาทานเองเถิดข้าสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่าไม่เวีนอยู่เป็นสุขเสมอถเถิดและจงถึงทางอนเเษมเถิดขอความอ,อันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดสาธุ ้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานอนุภาพแห่งความเบียนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสวดพระคลิศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพ,าพจเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนมโมทนาในการสวดสันติายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพร,รให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไผลีพิหนาาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปรี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสดิ์ส,สธิ์ทุกประการเทินสา